อนุบาลเรียนสอดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแวนุชมาลินสูหลงนะคะ ในรายวิชาเกษตร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะค่ะ วันนี้ในรายวิชาเกษตรนั้น เราก็จะมาเรียนเรื่องประเภทของผักสวนครัว มีอะไรบ้างนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
คุณครูอยากให้นักเรียนดูส่วนประกอบของพืชก่อนนะคะ ไปเริ่มที่ส่วนประกอบที่หนึ่งนะคะ รากนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ารากนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ดินลงมานะคะ ต่อไปส่วนที่สองค่ะ ลำต้นนะคะ ส่วนที่สามนะคะ เป็นใบนะคะ ต่อมาส่วนที่สี่คือ ดอก ส่วนที่ห้าคือผลนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าส่วนประกอบของพืชมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งความรู้ตรงนี้นะคะ เราจะได้นำไปแยกประเภทของผักนะคะ ในเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ นักเรียนหลายคนสงสัยนะคะ ว่าเราจะเอาความรู้เรื่องนี้นะคะ ไปแยกประเภทของผักยังไง สงสัยแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปทำความรู้จักกับประเภทของผักชนิดต่างๆได้เลยค่ะ สำหรับผักสวนครัวประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือผักสวนครัวที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหารนะคะ นักเรียนสังเกตที่ภาพนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นพริกนะคะ จะมีวงกลมสีแดงนะคะ ตรงนี้คือส่วนของผลนะคะ ผลหรือฝักนะคะของพืชนะคะ เราจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นผลและฝักนะคะ ไปประกอบอาหารหรือไปรับประทานนั่นเองนะคะ ซึ่งผักสวนครัวประเภทที่หนึ่งนี้ก็ได้แก่นะคะ แตงกวา บวบ ถั่วฝักยาว ฟักเขียว ถั่วลันเตา มะนาว มะระ ฟักทอง พริกพันธุ์ต่างๆ และมะเขือพันธุ์ต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีผักสวนครัวที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหารอื่นๆอีกที่คุณครูยังไม่ได้ยกตัวอย่างนะคะ ต่อมาค่ะ ผักสวนครัวประเภทที่สองนะคะ ประเภทที่สองนี้นะคะ เราจะใช้รากลำต้นใต้ดินและหัวเป็นอาหารนะคะ นักเรียนสังเกตที่ภาพนะคะ จะมีต้นผักอยู่หลายชนิดนะคะ สังเกตดูตรงบริเวณรากนะคะ ก็จะมีเป็นหัวนะคะ เราจะใช้ส่วนนี้นะคะ ส่วนที่คุณครูทำวงกลมสีแดงเอาไว้นี้นะคะ เราจะใช้ส่วนนี้นำไปประกอบเป็นอาหารนะคะ ซึ่งได้แก่ ขมิ้น หอมแดง กระเทียม ข่า หอมหัวใหญ่ ขิง และหัวไชเท้านะคะ ซึ่งประเภทที่สองนี้ก็ยังมีผักอีกหลายชนิดเลยนะคะ ที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างมานะคะ ต่อมานะคะ ผักสวนครัวประเภทที่สามก็คือ ผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารนะคะ ผักสวนครัวประเภทที่สามนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งใบและลำต้นไปประกอบอาหารนะคะ ซึ่งบางครั้งนะคะ เราจะพบว่าส่วนของลำต้นนั้น แก่เกินไปนะคะ เราก็จะตัดออกนะคะ ส่วนที่มันแก่เนี่ยนะคะ เราจะเคี้ยวยากเคี้ยวลำบากและไม่อร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดส่วนนี้ออกไป เราจะเลือกเอาเฉพาะตรงบริเวณที่อ่อนๆนะคะ รับประทานง่าย ซึ่งได้แก่ ผักชี โหระพา กะเพรา คะน้า ผักกาดหอม สะระแหน่ ผักกวางตุ้งไทย ผักบุ้งจีน ผักชีฝรั่ง และตำลึงนะคะ สำหรับประเภทที่สามนี้ ก็ยังมีอีกหลายชนิดเหมือนกันนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาไม่หมดนะคะ ต่อมาผักสวนครัวประเภทที่สี่นะคะ สำหรับประเภทที่สี่นี้นะคะ เป็นผักสวนครัวที่ใช้ดอกเป็นอาหารนะคะ เราจะนำเฉพาะส่วนที่เป็นดอกเท่านั้นนะคะ มาประกอบเป็นอาหารนะคะ สำหรับผักสวนครัวประเภทที่สี่นี้ก็จะได้แก่ ดอกกะหล่ำ ดอกสโหน่ ดอกแค ดอกขจร แล้วก็ดอกกุยช่ายนะคะ และผักสวนครัวประเภทที่ห้านะคะ ก็คือผักสวนครัวที่ใช้กาบใบและก้านใบเป็นอาหารนะคะ นักเรียนสังเกตที่ภาพนะคะ ในภาพจะเป็นต้นหอมและกระเทียมนะคะ สำหรับเราถ้าเราอยากปลูกหอมหรือกระเทียมไว้ทานเองที่บ้านนะคะ ก็คือเราจะใช้ส่วนที่เป็นใบนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่ากาบใบและก้านใบนะคะ เขาจะไม่มีลำต้นนะคะ เราจึงแยกผักพวกนี้ออกมาเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีผักอะไรบ้างนั้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ กระเทียมใบนะคะ สอง ต้นหอม สาม กุยช่ายขาว สี่ กุยช่ายเขียว และก็ห้านะคะ คูณ สำหรับผักสวนครัวประเภทที่ห้านี้นะคะ นักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ แต่คุณครูมั่นใจว่า ต้นหอมนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกบ้านจะใช้ต้นหอมในการประกอบอาหารนะคะ ถ้าที่บ้านของนักเรียนมีต้นหอมนะคะ ให้นักเรียนลองไปสังเกตดูนะคะ ว่าต้นหอมนั้นมีกาบใบเป็นลักษณะยังไงนะคะ ซึ่งต้นหอมนะคะ เราจะสามารถแกะต้นหอมออกทีละใบได้นะคะ นักเรียนลองไปแกะดูนะคะ สำหรับกระเทียมใบและกุยช่ายนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับต้นหอมนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังประเภทของผักสวนครัวกันแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนคงได้รับประโยชน์ และสาระดีๆเกี่ยวกับเนื้อหาประเภทของผักสวนครัว คุณครูก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับประเภทของผักสวนครัวเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้อนุบาลรือเสาะขอบคุณค่ะ